เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ลงนามประกาศคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาลำปางเมืองอัจฉริยะลำปางสมาร์ทซิตี้โดยการประปาส่วนภูมิภาคสาขาลำปางร่วมเป็นคณะกรรมการกำหนดกิจกรรมและดำเนินงานด้านพัฒนาสิ่งแวดล้อมอัจฉริยะผ่านโครงการเชื่อมโยงข้อมูลระบบผลิตจ่ายน้ำสอดคล้องกับโจทย์ปัญหาเมืองและความต้องการของประชาชนผู้ใช้น้ำประปาในพื้นที่เมืองลำปางก่อนหน้านี้ที่สะท้อนเสียงให้ทราบว่ายังไม่ได้รับการบริการที่ตอบสนองความต้องการตามช่วงเวลาที่เหมาะสมในช่วงเร่งด่วนประกอบกับบางครั้งมีแรงดันในท่อประปาสูงทำให้ท่อแตกชำรุดต้องหยุดจำหน่ายน้ำเพื่อซ่อมแซมระบบขาดข้อมูลในการบริหารจัดการระบบผลิตจำหน่ายน้ำประปาเกิดความไม่พึงพอใจในการให้บริการสาธารณูปโภคแต่ปัจจุบันปัญหาดังกล่าวได้รับการแก้ไขแล้วหลังจากกปภ.สาขาลำปางได้นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับปรุงกระบวนการทำงานตั้งแต่นำระบบสกาดาใช้ในการควบคุมการผลิตน้ำประปาการทำงานของอุปกรณ์เครื่องจักรและแสดงสถานะการทำงานนำระบบ DMA ใช้ในการควบคุมและตรวจสอบการจ่ายน้ำและมีระบบ AI ประมวลผลข้อมูลที่ได้จากระบบ DMA และ SCADA เพื่อดูความผิดปกติในระบบผลิตและระบบจ่ายน้ำและแจ้งเตือนผู้เกี่ยวข้องได้อย่างรวดเร็วสะท้อนมาถึงผลสำรวจความพึงพอใจของลูกค้าและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียปีงบประมาณ 2566 ที่พบว่าบริการของกปภ.สาขาลำปางที่สร้างความพึงพอใจให้แก่ลูกค้ามากที่สุด 3 อันดับได้แก่การชำระค่าบริการและกระบวนการให้บริการการให้บริการหลังการขายและปริมาณน้ำประปาที่ไหลเพื่อให้การพัฒนาองค์กรสอดคล้องกับแผนแม่บทเมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของกปภ.และมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวกที่กปภ.สาขาลำปางได้การรับรองมานับตั้งแต่ปี 2561 กปภ.สาขาลำปางจึงกำหนดวิสัยทัศน์ไว้ว่ากปภ.สาขาลำปางมุ่งมั่นผลิตน้ำประปาที่สะอาดการบริการที่ดีรวดเร็วให้กับประชาชนและพัฒนาด้านการให้บริการเจริญก้าวหน้าไปพร้อมกับยุคดิจิทัลได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีพันธกิจ3ประการประกอบด้วยผลิตจำหน่ายน้ำประปาที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอและทั่วถึงด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยส่งเสริมธุรกิจการประปาให้มีความก้าวหน้าไปพร้อมกับยุคดิจิทัลให้บริการและอำนวยความสะดวกต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความประทับใจให้กับผู้ใช้บริการเพื่อบรรลุวิสัยทัศน์และพันธกิจกปภ.สาขาลำปางได้มีการบริหารจัดการด้วยเครือข่ายดิจิทัลทั้งระบบบริหารงานภายในองค์กรและระบบบริหารงานภายนอกที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการลูกค้า และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย อาทิ มีมาตรการควบคุมกระบวนการผลิตและส่งจ่ายน้ำประปาตามมาตรฐานน้ำดื่มขององค์การอนามัยโลก โดยบูรณาการความร่วมมือในการสุ่มเก็บตัวอย่างน้ำตรวจวิเคราะห์ร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดลำปาง มีช่องทางการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร รับเรื่องร้องเรียนที่ครอบคลุมทั้งออฟไลน์และออนไลน์ หน่วยเคลื่อนที่เร็วมิสเตอร์ประปา ที่เข้าแก้ไขปัญหาในพื้นที่ทันทีหลังได้รับแจ้งเรื่อง มีระบบจองคิวออนไลน์ ยื่นคำขอออนไลน์ สามารถให้บริการได้แบบเรียลไทม์และ Fully Digital เพิ่มบริการจอแสดงแผนที่แนวท่อ เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ขอติดตั้งประปาใหม่ ประกาศสถานที่สำรองให้ลูกค้า และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทราบผ่านสื่อของสาขา มีกิจกรรมร่วมแก้ไขปัญหาขยะขวดพลาสติกร่วมกับหอการค้าจังหวัดลำปาง กปภ.สาขาลำปาง พร้อมจะปรับตัวก้าวให้ทันโลกดิจิทัล โดยใช้ประโยชน์จากนวัตกรรมที่ทันสมัย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการให้บริการ การบริหารองค์กร ลดค่าใช้จ่าย และการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า รวมถึงดำเนินงานร่วมกับภาคธุรกิจและประชาชนในพื้นที่ ด้วยการตั้งเป้าหมายเดียวกันคือ การขับเคลื่อนศักยภาพเมืองลำปางให้เป็นเมืองอัจฉริยะที่ประชาชนอยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน